วารุณีพาทุกคนดูอะไรเนี่ยเออ แรกๆก็ เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวารุณีพาชมต้นคูณใช่ไหมคะ ทุกคนเรียกเหมือนวารุณีไหมวารุณีเรียกว่าต้นคูณ แต่ ตามตำราเขาจะเรียกว่าต้นราชพฤกษ์ เป็นต้นไม้ประจำชาติของไทยเนาะ ใช่ไหมคะ ต้นคืนต้นคูณหรือต้นราชพฤกษ์จัดเป็นไม้ประจำชาติไทย เป็นไม้ที่คนไทยทั่วไปรู้จักกันเป็นการแพร่หลาย ในนามของต้นคูณใช่ไหมคะทุกคน ต้นราชพฤกษ์มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยมาอย่างช้านานเพราะเป็นต้นไม้มงคล และใช้ในการประกอบพิธีต่างๆเช่น พิธีลงเสาหลักเมือง ทำคทาจอมพล ใช้ทำยอดธงเฉลิมพลนี่มีแต่พิธีใหญ่ๆเลย ต้นราชพฤกษ์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเช่นการใช้เป็นยาสมุนไพร นำไปใช้เป็นเสาบ้านเสาเรือนก็ได้นะคะเพราะไม้คูณแข็งมากมากมาก แล้วต้นคูณก็มีอายุยืนยาวเป็นไม้ที่แข็งแรงทนทานเป็นทรงพุ่มเลยนะคะทุกคนที่มีความงดงามมีดอกเหลืองอลามเต็มต้นและดูสวยงามยิ่งนักนี่ใบอ่อนๆปลิวสวัย นอกจากนี้ตามตำราเนาะตามตำรา ไม้มงคลเก้าชนิดยังระบุว่าต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณเป็นลักษณะที่แสดงถึงความเป็นใหญ่และมีอำนาจวาสนามีโชคมีชัย แล้วก็ สมุนไพรราชพฤกษ์ก็